สวัสดีครับ อยู่กับพวกเราอีกแล้วนะครับผมว่า
วินเนอร์
วันนี้แน่นอนครับผมเรามาเล่นเกมกันอีกแล้ว เกมนี้มีชื่อว่าเกมอะไรครับ
ขายขำ แค่ชื่อคลิปก็น่าสนุกอยู่แล้ว
เออ เออ
เออ
มาเล่นกันยังไงอ่ะเกมขายขำมาเล่นยังไง
เกมขายขำ
อ่ะ
เราจะมานั่งจ้องตากันใครเป็นคู่ขำคนนั้นแพ้เราจะหาผู้แพ้สองคน
อ่า
ทำโทษยังไงวะ
เราจะไม่บอกเราจะไม่บอกเราจะต้องไปดูกันท้ายคลิปว่าการทำโทษของเรามันคืออะไร
เออ แต่บทลงโทษเข้มข้นกว่าคลิปก่อนแน่นอน
ว่าถูกต้อง
ใช่ไหมเออโอ
อ่ะ
มันเข้มข้นแน่นอน
เค
ถ้าทุกคนอยากรู้
เข้มข้นเหมือนน้ำก๋วยเตี๋ยวปะ
เราไป ไปดูกันเลยกันเลยดีกว่า
ไป
ไปเลย
เลย
เฮ้ย
นี่นะเขามาเลย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กั้นไว้ให้อยู่ดิกั้นไว้ให้อยู่ เอาไปเมื่อกี้ sample แล้วกันเออเมื่อกี้
โอเค
sample sample อ่ะ
แป๊บนึงนะ
เอาใหม่
อะไร
เอาคนเลยออกมา
สองคนเลยเหรอ
ใช่ดูด้วย
ไม่รู้
เลยทำอะไรกันยา What the fuck? โดนออกมาท็อปท็อปออกมาเลย ท็อปออกมาเลย กูก็โดนแล้ว
เอาโดนแล้วนะ ทำแล้ว
มันทั้งสองเลยอ่ะ
ใครเข้าที่เขาใช่ไหม
ใช่โอเคเวฟออกสองคนเข้า สองคนไง
ก็คือสองคนนี้ได้ไปเซเว่น
ใช่เอาอันนี้คือจบแล้วใช่ไหมโอเค โอเคเวฟออกสองคนไง
ก็คือสองคนนี้ได้ไปเซเว่น
ใช่เอาอันนี้คือจบแล้วใช่ไหมโอเค
สรุปสรุปเกมเต้ยกับ
ไม่ไม่สรุปได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้สรุปเกมเต้ยกับท็อปเป็นเป็นคนแพ้เพราะว่าขำก่อนตลอดใช่ไหมเป็นคนแพ้บทลงโทษมีอยู่ว่าต้องแต่งตัวอย่างเงี้ยแล้วไปเดินในเซเว่นซื้อของ โอเคไหม
ถ้าเกิดบอกไม่โอเคได้ไหม
ไม่ได้ อันนี้มันมันคือเกมครับผมแพ้ก็คือแพ้ไปเดินในเซเว่น นี่จะตามไปเก็บภาพบรรยากาศตอนไปเดินเซเว่นให้ทุกคนดูด้วย ไปเลย
ไม่บ้า
ไป
ทุกคนตอนนี้นะครับผมผู้แพ้ก็ต้องโดนลงโทษอย่างนี้นะครับ เนื่องจากว่าเซเว่นมันถ่ายไม่ได้เนาะก็เลยให้เดินซื้อข้าว
ยกโทษให้ยกโทษ
ลดโทษลดโทษ ไป
ร้านนู้นหรอ
ไป
ไปร้านนู้นหรอใช่ออกนำสิ
กูต้องนำ
ระวังรถ
เดินมาด้วยคิ้วกูเด่นนะมึง เรียอะไรกัน
กินอะไรก็ได้อยากกินอะไร หมูทอดไหม
กูอยากเดินมาเลย
พี่ยังเหลือนี่พี่
เขิน
มันไม่ยอม
เอา มา
เอา
ดูกูใจกล้าขนาดนั้นมึงคิดถึงกูอีก
พี่ครับตัดท็อปตัดอีเต้เลย
เหมาแถวแถวเลย ข้อหา
ทั้งแถวเลย โชว์โชว์หน้า
ความสุขสนานของเกมนี้
ครับผม
มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืม
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ
ใช่ครับผมจะได้ไม่พลาดความเคลื่อนไหวของพวกเราวอวินเนอร์
ครับผมบอกเลยว่าคลิปนี้ ขายขำจริง
แล้วก็ฝากด้วยนะครับอยากให้พวกเราทำคลิปแบบไหนอีกก็แนะนำเข้ามาในคอมเมนต์เลยครับ
ๆบ๊ายบาย
บาย
ซูมไปเลย
อืมซูมใกล้ๆไปเลย